ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับบริษัท Toyota Empire นะครับสาขาบางบอนนะครับพวกเรามาจากโชว์รูมรถยนต์ป้ายแดงเลยครับผมวันนี้เรามาเปิดรับจองรถยนต์ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ Toyota revo นะครับรถยนต์ Toyota Vios นะครับ Altis นะครับ Yaris Ativ ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่หมาดๆนี้เลยนะครับใหม่เอี่ยมเลย แล้วก็สำหรับ revo เนี่ยก็เป็น revo ตัวใหม่ด้วยนะครับ Toyota Cross ครับวันนี้เราก็เปิดรับจอง Toyota Cross เช่นกันนะครับเป็น All New เช่นกันนะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษมากมายครับวันนี้โปรโมชั่นที่ว่านี้นะครับก็คือโปรโมชั่นที่เราโปรโมทกันอย่างต่อเนื่องมายาวนานนะครับนั่นคือดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เคยมีรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ Toyota นะครับ หรือรถยนต์ยี่ห้ออื่นก็ตามนะครับสามารถนำมาใช้แนบเรื่องทำโปรโมชั่นดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำกับเราได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่ดาวน์ 0% ธรรมดานะครับเรียกได้ว่าดาวน์ 0 บาทเลยก็ว่าได้ครับเนื่องจากว่าในวันที่ออกรถนะครับเราไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวครับ ทั้งค่าจดทะเบียนนะครับค่าประกัน ค่าพรบนะครับลูกค้าไม่ต้องจ่ายเลยนะครับในวันที่จองรถยนต์นะครับเราจองแค่ 2,500 นะครับ หลังจากจองแล้วเนี่ยก็จัดสัญญาไฟแนนซ์กับ Toyota Empire ของเรานะครับ สัญญาผ่านเมื่อไหร่เนี่ย ลูกค้ามาตัวเปล่าได้เลยนะครับมาขับรถยนต์ป้ายแดงจากโชว์รูม Toyota Empire สาขาบางบอนของเราออกไปได้เลยนะครับหลังจากลูกค้านะครับนำรถ ป้ายแดงออกไปขับแล้วนะครับ 1-2 เดือนเนี่ยได้ป้ายขาวใช่ไหมครับวันที่มารับป้ายขาวเนี่ย เราก็จะทำเรื่องนะครับ คืนเงินมัดจำป้ายแดงให้อีกด้วยนะครับ 2,500 บาทนะครับเท่ากับว่าการออกรถยนต์ครั้งนี้นะครับเราไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับเงื่อนไขนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่ว่าลูกค้าเนี่ยเคยมีรถยนต์คันเก่านะครับจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับขอย้ำเลยนะครับว่าคันเก่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับสามารถนำเอกสารนะครับอาทิเช่นสำเนาทะเบียนรถยนต์นะครับคันเก่าและ สัญญาเช่าซื้อรถยนต์คันเก่านะครับมาแนบเรื่องนะครับทำเรื่องดาว 0% นะครับทำเรื่องดาว0 บาทกับเราไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกันด้วย สุดยอดไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถยนต์คันแรกนะครับ ไม่เคยมีรถยนต์เลยนะครับ ก็สามารถเข้าร่วมโปรโมชั่นนี้ได้เช่นกันนะครับเพียงแค่เป็นพนักงานบริษัทนะครับรับเงินเดือนผ่านบัญชีทุกเดือนนะครับสามารถดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำเช่นกันนะครับผมเหมือนกับลูกค้าที่เคยมีรถยนต์เลยนะครับทีนี้มาดูเงื่อนไขไฟแนนซ์กันนะครับเงื่อนไขไฟแนนซ์ก็ไม่ยากไม่มีอะไรมากมายเลยครับก็คือมีรายได้เป็น2เท่าของค่างวดนะครับแล้วก็ไม่เคยมีประวัติล่าช้านะครับมี เงินผ่านบัญชีตลอดทุกเดือนนะครับมีการเดินบุ๊กตลอดนะครับก็สามารถใช้โปรโมชั่นดาวน์ศูนย์ไม่ต้องค้ำกับเราไปเลยนะครับผมอ่ะเร่เข้ามาเลยครับเร่เข้ามาไวๆนะครับไวๆเลยครับเพราะโปรโมชั่นนี้เราไม่ได้จัดทุกเดือนนะครับนานๆจัดทีนะครับโปรโมชั่นนี้แล้วก็เป็นโปรโมชั่นที่ ลูกค้าส่วนใหญ่ให้ความสนใจนะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่เป็นกลุ่มนักลงทุนนะครับต้องการเก็บเงินสดไปที่ตัวนะครับเพื่อใช้ในการลงทุนก่อเกิดรายได้ก่อเกิดกำไรในอนาคตนะครับก็ต้องมีเงินลงทุน นะครับนอกจากนี้แล้วยังเหมาะกับลูกค้ากลุ่มที่ไม่มีเงินก้อนนะครับสามารถออกรถยนต์เป็นเจ้าของรถยนต์ได้ง่ายๆนะครับดาวน์0 บาทไม่ต้องค้ำกันไปเลยนะครับเอารถยนต์ไปทำมาหากินนะครับเอารถยนต์ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับผม ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่เพิ่งจะผ่านช่วงโควิดนะครับมาหมาดๆเลยนะครับช่วงนี้ถือว่าการระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยก็น้อยลงนะครับเบาบางลงก็ดีกว่าช่วงก่อนนะครับโตโยต้าของเรานะครับก็ยังรู้สึกขอบคุณนะครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจนะครับใน ความพยายามนะครับแล้วก็ความเสียสละของบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ทางโตโยต้าของเราเนี่ยจึงจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับบุคลากรทางการแพทย์นะครับโปรโมชั่นนี้มีอยู่ว่านะครับลูกค้าที่ประกอบอาชีพเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับเช่นหมอนะครับพยาบาลทันตแพทย์นะครับหรือสาธารณสุขนะครับผมมาซื้อรถยนต์โตโยต้า รุ่นไหนก็ได้นะครับยกเว้นรถบางรุ่นนะครับอาทิเช่นรถตู้ ป้ายฟ้าเป็นต้นนะครับผม บุคลากรทางการแพทย์นะครับมาซื้อรถยนต์โตโยต้านะครับรุ่นไหนก็ได้นะครับเอาส่วนลดไปเลยครับ 30,000 บาทนะครับเต็มๆนะครับ เอาส่วนลดไปเลย 30,000 บาทนะครับเพิ่มเติมเข้าไปเลยนะครับจาก ที่ได้ปกติจากโชว์รูมนะครับ สมมุติ ลูกค้าไปซื้อรถยนต์กับโชว์รูมโตโยต้านะครับได้ส่วนลดมาแล้ว 20,000 นะครับ แต่เผอิญเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับ เอาเพิ่มไปอีกครับ 30,000 บาทรวมแล้วกลายเป็น 50,000 บาทเป็นต้นนะครับผม เงิน 30,000 บาทตรงนี้เนี่ยเราให้ต่างหากนะครับให้ต่างหากเลยนะครับเป็นเงินติดตัวเรียกได้ว่าเป็นเงิน Pocket Money นะครับของ ลูกค้าที่ประกอบอาชีพเป็นบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มเติมให้ 30,000 ต่างหากโอ้โหเงินไม่ใช่น้อยนะ 30,000 เนี่ยเอามาดาวน์รถเนี่ยก็ประมาณยอดดาวก็คือประมาณ 5% นะครับถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากนะครับ นอกจากบุคลากรทางการแพทย์แล้วเนี่ยครับยังมีอาชีพอื่นๆนะครับที่ได้สิทธิพิเศษตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่า อาชีพอื่นๆเนี่ยจะมีสนับสนุนในเรื่องของรถยนต์ revo นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถยนต์ revo นะครับผม แล้วมีอาชีพดังนี้นะครับจะได้เงินเพิ่มต่างหากทันทีเลยนะครับอาทิเช่น พนักงานผู้ ผลิตชิ้นส่วนโตโยต้านะครับจะได้เงิน ส่วนลดพิเศษนะครับอีก 30,000 บาทนะครับอันนี้ถือว่าเยอะมากเลยนะครับลูกค้าที่สนใจ Toyota Revo นะครับรีบมาเลยนะครับรีบมาจับจอง Revo กันเลยได้เพิ่มอีก 30,000 บาทเลยนะครับ นอกจากพนักงานผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์โตโยต้าแล้วนะครับก็ยังมีพนักงานนิคมอุตสาหกรรมด้วยนะครับพนักงานนิคมอุตสาหกรรม ถ้าซื้อ Revo เนี่ยได้ส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 ทันทีนะครับผม เกษตรกรนะครับปศุสัตว์นะครับแล้วก็ชาวประมงนะครับถ้าซื้อรถยนต์ Revo ตอนนี้ก็ได้ส่วนลดเพิ่มต่างหากอีก 10,000 บาทเช่นกันนะครับ ผู้ประกอบการรายย่อยนะครับคำว่าผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยหมายถึงเจ้าของบริษัทนะครับห้างร้านนะครับหจก.ที่ขึ้นทะเบียนกับภาครัฐนะครับอาทิเช่นถ้าเป็นบริษัทก็คือมีหนังสือรับรองบริษัทนะครับถ้าหจก.ห้างหุ้นส่วนก็จะมีหนังสือรับรองห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับห้างร้านทั่วไปนะครับ ก็จะมีเป็นหนังสือจดทะเบียนการค้านั่นเองนะครับผมผู้ประกอบการรายย่อยตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหจก.นะครับบริษัทหรือว่า ร้านค้าทั่วๆไปเนี่ยต้องมีทุนจดทะเบียนไม่เกิน5ล้านบาทนะครับถ้ามาซื้อรถยนต์รีโวกับเราเนี่ยจะได้ส่วนลดเพิ่มต่างหาก 10,000 ไปเลยนะครับ 10,000 ไปเลย นอกจากนี้แล้วนะครับยังมีข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจแล้วก็พนักงานบริษัทรับเงินเดือนนะครับ ก็จะได้ 10,000 บาทเพิ่มเช่นกันนะครับในกรณีที่ลูกค้ามาซื้อรีโวกับเรานะครับผม สำหรับโปรโมชั่น ที่ว่ามาทั้งหมดตรงนี้นะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นที่ใช้กันในเดือนสิงหาคมนะครับถึงกันยายนนี้นั่นเองนะครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะครับ เข้ามาจองรถนะครับกับเรา Toyota Empire สาขาบางบอนนะครับโปรโมชั่นดีๆรอท่านอยู่นะครับผมอุปกรณ์ตกแต่งมากมายครับต้องการ สิ่งไหนเนี่ยแจ้งพนักงานขายของเราได้เลยนะครับผมแล้วก็ประกันภัยชั้น1เนี่ยแถมทุกรุ่นกันไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่อย่างเช่น Toyota Cross ก็ตามนะครับก็มีประกันภัยชั้น1แถมให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมบูธ Toyota Empire บางบอนของเรานะครับ อย่าลืมนะครับวันนี้เรามาจาก Toyota Empire สาขาบางบอนนะครับเป็นโชว์รูมรถยนต์ป้ายแดงนะครับรับจองรถยนต์ Toyota ทุกรุ่นนะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับพบกันในรอบถัดไปนะครับสวัสดีครับ